สวัสดีครับ วันนี้ อยู่กับ ผานหัวหมูนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ เป็น หางผานหัวหมู โบราณนะครับ แล้วก็เอามาตัดแต่งใส่ นี่ครับใบผาน ผานขี้เมารถไถใหญ่นะครับ เอาไว้
สตาร์ทไม่ได้ครับ
ตักมันนะครับ
สตาร์ทไม่ได้ครับ
เดี๋ยวให้น้องไถให้ดู
กดนะครับ
เดี๋ยวให้น้องไถให้ดูนะครับ นี่ครับต้นมัน ฝั่งนี้ไถไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนี่ฝั่งนี้
แรงมาก
สำหรับ ดินที่ไม่ใช่ดินเหนียวนะครับ นี่น้องเขาก็ไปได้อยู่ ดินตรงนี้จะเป็นดินร่วนดินทรายส่วนมากนะครับ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวนี่จะตึงหน่อยนะครับ นะครับไถไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าร่องแล้ว ถ้าใส่ล้อเหล็กน่าจะ น่าจะวิ่งได้ดีกว่านี้นะ คือ รถคันเดียวนะครับ รถคันเดียวนู่น หางหางจอดไว้นู่นนะครับหางถอดหางไว้ แล้วก็เอาหัวมาไถนะครับเดี๋ยวตอนที่ขึ้นมันเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะต่อวิดีโอให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นไร
มันจะหายครับ
อ๋อเป็นร่องน้ำนะครับ กลวง เนี่ยครับเป็นแนวอย่างนี้ร่องน้ำนะครับนู่น น้ำไหลลงมาตามร่องนี่นะครับ ใช้วิธีนี้ก็เบาแรงไปเยอะนะครับ สำหรับรถคันเดียวนะครับ เอาหัวมาไถแล้วก็หางจอดทิ้งไว้นู่นนะครับ แล้ว เบาแรงมือดึงไปหน่อยนะครับ เพราะเพราะว่าดัดแปลงใช้แบบนี้ก็ ดีอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีผานหางหมูก็ ลองเอาไปปรับแต่งกันดูนะครับ เก็บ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  พอไถเสร็จก็ใช้มือดึงกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็เบาแรงมือไปเยอะ โชว์หัวหน่อยหมอ โอ้ มัน มันอายุ ประมาณสิบเอ็ด สิบสองเดือนนะครับ
ครับนี่นะครับหัวโตๆครับกิโลละห้าบาท
แต่ราคาไม่ค่อยดีเลยราคาประมาณ ถ้าสองบาทน่าจะแจ๋วอยู่ อันนี้ ราคาบาทห้าสิบ ไม่ถอนก็ไม่ได้นะครับ เน่า ฝนตกบ่อย
เดี๋ยว กูยกให้ถึงกูตี
เสร็จงานแล้วนะครับ ช่วงเย็นแล้วก็จะ <laughs> นิ่งแล้วนะครับ <laughs> บางคนจะนิ่งแล้ว
เอาเรา
เอา
นี่กูให้เบิ่งหนัง
เอายก โอ้ ต่อแท็ก
อันนี้ได้
เสียบแท็กอีก
เฮ้ย เฮ้ยนางซ่อมโอเคเปล่า เบิดแล้ว เฮ้ย
หงอย หงอยนะครับ หมด หมดฤทธิ์น้ำ น้ำหมด นะครับ พอไถเสร็จก็เอามาประกอบกับเทรลเลอร์ แล้วก็ใช้ลากต่อนะครับ เพราะว่ารถ ใช้งานคันเดียว เฮ้ย ทำไมมันเอียงงี้อ่ะ
จอดจอดผิดที่ครับ
โอ้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำหนัก หน้าตาชั่งนะครับ
ยังแบกได้อีกครับแต่หมดแรงแล้วครับ
ใส่ ใส่ได้อีกไหม
ได้ครับ
ใส่ได้อีก แต่ว่าคนหมดก่อน มันเหลืออีกเยอะนะครับ แต่ว่าคนหมดก่อน เดี๋ยวไปดูน้ำหนักหน้าตาชั่งเลยนะครับ ผลประมาณนี้ น้ำหนักจะประมาณไหนนะครับ แล้วเราไปดูตัวเลข หน้าตาชั่งกันนะครับว่า
ไม่ได้ครับ
ผล แบกประมาณนี้จะได้หนักประมาณกี่โลนะครับ ปกตินี่ต้องใส่ เต็ก ไม้ข้างนี่สองนะครับอันนี้ใส่แค่ชั้นเดียวนะครับ คนขับลงจากรถนะครับ
สามสี่หก
สามสี่หกศูนย์ ประมาณสองตัน สองตันห้าร้อยกิโล สำหรับน้องๆที่ถามนะครับว่า หนักกี่ตันทำไมคนเยอะจังอะไรไม่หนักนะครับประมาณนี้ รถกำลังวิ่งสบายนะครับเพราะว่าน้ำหนัก ที่บรรทุกก็จะเยอะกว่านี้นะครับวิ่งได้อันนี้ขนมันใส่ขนาดนี้ก็ประมาณสอง สองพันห้า เปิดเลยเปิด
เปิดเลย
เปิดหลังเลย
บางก็เป็นเด็กใหญ่เลย
นี่ครับเพื่อนๆวิดีโอชุดนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลัง ถ่ายบรรยากาศการทำงานให้ดูใหม่ ไว้แค่นี้ก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ